จับวันที่สอง วันที่สอง เฮียเจ้าของฟาร์มมาช่วย ทีมเดิม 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 รอบสองยังอีก มีอีกรอบนะ รอบสุดท้ายไม่แน่ใจว่าป้าจ๋าจะได้มาจับหรือเปล่านะคะ เอาที่แบบสะดวกนะ สะดวก สะดวก จับแล้ว จับแล้ว จับก่อนนะคะ ทีมงาน ทีมงาน ไก่จ๋ายังเล่น
ไป ไป ไป
ทีมจับป้าจ๋านะคะ รอบสอง รอบสอง รอบสอง
จริง ยายก็ว่าอยู่ ยอม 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 แจ๋วมือจับนะ น้าแจ๋วมือจับ ไม่รู้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว มือจับ
ไป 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 แจ๋วเป็นคนจับ
วิ่ง
เออ วิ่ง วิ่ง ไป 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 แจ๋วจับ ส่งกำลังใจให้น้าแจ๋วด้วยนะคะ คนมาตั้งเยอะบอกว่าส่งกำลังใจให้น้าแจ๋วด้วยนะคะ ไปไป
ผมอยู่คนเดียวนะ
ไก่แรงดี น้าแจ๋วแรงดี ได้ เรียก
วิ่งไก่วิ่ง
เออไก่วิ่งไก่วิ่ง
เดินผม
โอ๊ย น้าแจ๋วแป๊บนึง ลง ไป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  ร่วงโค้งลงแล้ว สอง
โทรศัพท์ยายจ๋าร่วง สะดุดสะดุดเมื่อกี้ ตกเขมรตีลังกาเลยค่ะเมื่อกี้ โอ้ ตรงนี้ดีแท้ มาล็อตนี้ล็อตนี้ล็อตนี้ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีตัวหนุ่มๆ มีตัวหนุ่มๆ นะคะ ไก่สวยด้วย ไก่สวยด้วย ไก่สวยมากค่ะ ไก่สวยมาก ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าจ๋าและทีมงานด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าจ๋าจะให้ดูรอบสุดท้ายเมื่อกี้ตก ไป ลุย พักเลยบัดนี้ เอาเลยค่ะ
เห็นไหมโห เสียจัด
ไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่มือ
ผมสุดเลยดิ
ใช่ไหม เดี๋ยวยายเอาออกมาอีกนิดหนึ่งก็ได้ไหม เดี๋ยวมันจะครึ่ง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  สาม
ไม่จ่ายแล้ว
อุ้ยสาวฉลาดอ่ะ ว้ายไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราทำจริงๆเลยหลังงานเนี่ย สู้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  ยายก็แรงดิ ไป นะแถว
ทีมงานนี้แรงดีทุกคน
อ่า
แรง
โอ้ย ขอ เอานี้ไปก่อน ใจว่าให้ผม ลวกขา ประมาณ30แล้ว เร็วจังเลย แรงดีหลีมันนี่ จะเสร็จแล้วนะ
เดินไว้จัด
ใช่ไหม
เดิน
ไม่เดินวิ่ง ไก่ก็จะไปตอดไม่ตอด
ไม่มีเดินครับวิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไม่มีเดิน ชุดนี้ไม่มีเดินเอาเลยจะลืมบอกด้วยนะ
ไม่เดินครับวิ่งอย่างเดียว อยากเข้ากล้อง
เข้ากล้องด้วย
โอ้ อยากเข้ากล้องอ่ะ
นะ
แหม
อยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้องหรือว่าอยากไป โอ้มี VIP ด้วยนะอยากเข้ากล้อง มี VIP ด้วยบังสนิทเลย
แหม บางกล้องบางกล้อง ลบหน่อยลบหน่อย ลบหน่อยบางกล้องอย่าง
ลบหน่อยลบหน่อยเจ้าลบหน่อย ยาวไปยาวไปค่ะ อย่าอย่าอย่า
เดินแล้วเขากล้อง
เออไปแล้ว แถวยังมานี่
ไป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 
อย่าลืมนะคะ ติดต่ออะไรเครื่องเสียงทำเครื่องไฟเหรอคะ
ครับ
เครื่องไฟบอกเลยค่ะ มีการมีงานกับติดต่อเครื่องไฟได้เด้อจ้ะเด้อ
ช่วงนี้กำลัง
ที่ไหนคะ ให้น้าแจ๋วบอกก็ได้ลูกสาวยิ่งชอบพูดเพี้ยนๆอยู่ ไม้ ไหล นี่เล่นสกีแห้งเลยงานนี้ ทีมงานยายจ๋ามีทั้งเครื่องเสียงเครื่องไฟนะคะ ทุกอย่าง เช็คถึงไหมคะ ถึง
ถึง
มีทั้งเครื่องเสียงเครื่องไฟครบเลยนะคะ ทีมงานจับไก่ คือนักแท้บ่มันสี่โตบ่หนึ่ง
เออน่าจะสี่
ตัวสี่ แม่มันนัก สี่ตัว เอารอให้เราจะหายใจแป๊บนึง
กินน้ำก่อนไหม
สองมา สองนี่แหละ
พักกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนไหมครับ
หลุดไหมมือยายนี่แหละ ได้แล้วได้แล้ว น่าจะรู้สึกว่าจะ เหนื่อยแล้ว งานต่อเนื่องงานต่อเนื่อง สู้ ผู้สาวจะมีหลายคน ผมพอแล้ว ผมมีเมียแล้วแต่ว่า จะเข้ากล้องอีกแล้ว สู้ๆนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
มาต่อแล้วครับต้องวิ่งแล้ว
ค่ะ
บอกเลย
ค่ะ ไหวสู้ <laughs> สกอตนี่หนุ่มโสดนะคะหนุ่มโสด มีทีมงานของป้าจ๋ามีทั้งข้าวแก่เครื่องเสียงอะไรคะ กินอะไรนะกินไข่ นี่นะ กินละแม่นะ กินเลย เออนั่นนะ
กินอย่างเดียวครับ
นี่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  นี่ กินนะก๊อต ลองท้องมา
เอาเลย
มีทั้งเครื่องเสียงเครื่องไฟติดต่อได้นะคะ มาจับไก่ มาจับไก่ได้ทั้ง หลายๆงาน ใครมีงานบวช <laughs> งานแต่งแต่งซับแต่งซ้อนหรือเปล่านะเจ้า <laughs> เฮ้ มีป่ะแต่งซับแต่งซ้อนอยู่บ่เนี่ย
ไม่มีกินไก่อย่างเดียวตอนนี้
บ่มีแม่นบ่ นะ
ว่าแม่นไก่ตัวนี้
บ่แม่นไก่บ้าไผสิเอาไก่มาโลงไก่ ไม่ค่ะ <laughs> อุ้ยน้าต้นมาทางนี้แล้ว น้าต้นมาทางนี้ เนี่ย ทีมยายจ๋ามี หนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะมีแต่หนุ่มๆค่ะมีแต่หนุ่มๆ <laughs> บ่เกี่ยว <laughs> บ่เกี่ยวกับหน้าตาดอกรุ่นนี่ค่ะ กระเป๋าแบนแฟนหนี
เอาอยู่6 7 กล่องไปจัดการเลย
เจ็ดกล่องเจ็ดกล่องเจ้าแววรอหนึ่งแป๊บบังหำใกล้สิเบิดแล้ว เนี่ยทีมงานยายจ๋าเบิ่งยาวๆยังจะมีจับอีกหนึ่งรอบนะคะ น่าจะเป็นรอบสุดท้าย แม่บอกนะแจ๋ว ยังอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเก็บงานอีกรอบหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าป้าจ๋าสิได้มาจับอยู่บ่ <laughs> ประมาณนี้น้าแจ๋วฝากเพาะยาวแล้วเนาะ ฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กด
โอ้ยเสียงก็ไม่มี เนี่ยเสียงหมดแล้ว เสียงหมดแล้ว เสียงหมดแล้วน้าต้นสุดหล่อสู้ขนาดน้ำหนักลดไป10 กิโลพอใจไหมนะต้น
ลดหรือเพิ่มก็ไม่รู้
ลด ก็ประมาณนี้นะคะป้าจ๋าจะลาไปก่อน ก็อย่าลืมนะคะ มีงานบวชงานแต่ง งานรื่นเริง กินเลี้ยง แล้วแต่ทุกงานค่ะขึ้นบ้านใหม่ ฉลองงานรับปริญญา ได้หมดนะคะ ติดต่อมาเดี๋ยวป้าจ๋าจะ ลงเบอร์ไว้ให้เด้อจ้ะเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับ FC ของป้าจ๋าทั้งนอกทั้งในต่างประเทศ ขอบคุณมากนะคะ ช่วงนี้ป้าจ๋าไปซ่าเด้อจ้ะเด้อ มันสิ้นเดือน มันสิ้นเดือนจะไป ป้าจ๋ากสิพยายามไปให้ทุกบ้านเด้อจ้ะเด้อพยายาม ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับมื้อนี้ เจอกันอีกรอบหน้า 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 พ่อบ้านใจกล้า เจอกันอีกรอบหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ